ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน การขว้างบอลนะครับ วิธีการขว้างบอลนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือการจับนะครับจับลูกฟุตบอลหรือว่าลูกฟุตซอลนะครับลูกฟุตซอล นะครับ แล้วทีนี้เทคนิคที่สองก็คือให้หักข้อมือนะครับ ให้มันชิด นะครับกับแขนนะครับวิธีการขว้าง ก็คือขว้างจาก หัวไหล่นะครับหัวไหล่นะครับขว้าง ไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะ ไปดูกันว่าจะไกลขนาดไหนนะครับ อ่ะพร้อม อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อะไรอ่ะ
จับลูกบอล หักข้อมือนะครับ ครับ ยืดแขนมือชี้ไปข้างหน้านะครับเตรียมดู